แล้วทำไม น้องมาทำงานแบบนี้ล่ะ
เพราะเงินไงพี่ ถามแปลก
งานตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปหาทำอ่ะ
ทางเลือกทุกคนก็ไม่ได้มีเท่ากันปะ ทำงานแบบเนี้ยยังพอได้เก็บได้ใช้แบ่งให้แม่ใช้ ถ้าหนูไปเป็นเด็กเสิร์ฟก็คงไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอม แค่กินก็ไม่พอใช้ละ
อืม ทำงานแบบเนี้ยที่บ้านรู้ปะเนี่ย
ทำงานเป็นกะหรี่เป็นพี่พี่บอกแม่ปะล่ะ
พูดอีกก็ถูกอีก
พี่ถามเหี้ยอะไรของพี่เนี่ย มันเกี่ยวกับที่จับพวกหนูมาปะ
ปากดีนะอีกระเทย เดน เดน ไอ้เหี้ยเดน
โอ๊ย
ชื่อเดซี่ค่ะ
ชื่อเหี้ยอะไรก็ลงมาเถอะ
ไปไหน เอาเฮ้ย ทำไมพี่ทิ้งเจไว้งั้นอะ
ช่างมันเถอะน่า คุยกันต่อดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ พี่ขอนะ
ขอเหี้ยอะไรของพี่วะ
น้องรู้ไหมเป็นกะหรี่นะ มันติดคุกกี่ปี
มึงนี่มันโคตรเหี้ย
อย่าให้พูดยากนะ เอางี้ แค่น้องให้พี่ แล้วเราก็แยกย้าย จบ ดีไหมล่ะ
พี่จะจ่ายเงินหนูปะ
กูไม่จับมึงก็บุญหัวแล้ว ถือว่าเป็นค่าปรับไปก็แล้วกัน แล้วจะเสือกกับเรื่องนี้ไปบอกใครนะ เดี๋ยวจะหาว่ากูไม่เตือน
โหลแม่ อ้าว แม่ ไม่เป็นไรอะ แล้วหมอว่าไงบ้าง แม่อยู่ห้องไหนอะ อ๋อ ช่วงนี้มันงานหนักอะ แต่เดี๋ยวก็ใกล้ปิดเทอมละ รีบเคลียร์งานแล้วก็จะรีบกลับ ฝากดูแม่ด้วยนะ โอเค เจ๊ เจ๊
เอ้า มาทำอะไรเนี่ย เข้ามาก่อน มึงมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ดึกดึกดื่นดื่นมาห้องกู หน้าตาก็ดูหมองหมองอีก
มีเรื่องจะถามเจ๊อะ
เรื่องอะไร
เจ๊รู้อะไรเกี่ยวกับจ่าพงบ้างปะ
มึงถามทำไมเนี่ย
เออบอกมาเถอะน่า
กูไม่รู้มึง กูแค่เคยเอาเด็กไปส่งให้มันสองสามครั้งเอง
งั้นเจ๊ก็รู้ที่อยู่มันนะดิ
กูไม่แน่ใจนะ กูอะรู้หมู่บ้านแต่บ้านมันอะกูก็ไม่รู้หรอกนะว่าหลังไหน
เจ๊ไปส่งหนูหน่อยดิ
เข้าไปรอข้างในนะ
เฮียพงษ์นี่คืออะไร
อะไรอ่ะ
ที่มึงกับเอาผู้หญิงคนอื่นไง
ผู้หญิงคนไหน
นี่ไง ทำแบบนี้ทำไมวะ
มึงดูดีๆใช่กูไหมน่ะ
ฮะ
มึงดูดีๆหรือยังว่าเป็นกูอ่ะ
กูเป็นเมียมึงอะทำไมกูจะไม่รู้
กูไปทำงานก็จะชวนกูทะเลาะกูกลับมายังชวนกูทะเลาะอีก
มึงกล้านอกใจกูได้ยังไงวะ
กูทำอะไร มึงไปดูอีกรอบนึง
ไอ้เหี้ย ตีน
กูทำอะไรอ่ะ
ไปเลยนะ
กูทำอะไรกูผิดอะไรน่ะ
มึงอย่ามาตอแหล พูดมา
ไปตอนไหน
ไอ้เหี้ย
ผิดอะไร
ไปเลยนะมึงออกไปเลย ไอ้เหี้ยมึงไปเลย
เอออีเหี้ยไออยู่แล้ว
เหี้ย เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยออกไปเลย
เออไอ้เหี้ย ไปแล้ว รับสิรับสิรับสิ เจอกูแน่ไอ้สัตว์
ใครคะ ใครคะ ใคร โอ้ย อ้าวจ้า
อีลี่อยู่ไหน
หนูไม่รู้
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ
ก็หนูไม่รู้หนูจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ไหน
มึงรู้มึงก็บอกกูมา อีลี่อยู่ไหน
หนูไม่รู้
มึงไม่
โอ๊ย จ้าทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อีลี่อยู่ไหน
กูไม่รู้
มาตอแหล
กูไม่รู้
อีลี่อยู่ไหน มาตอแหล
กูก็กูไม่รู้
ลี่อยู่ไหน
กูไม่รู้ จ้า
อีลี่อยู่ไหน
หนูไม่รู้ กูไม่รู้นะกูทำไม
อีลี่อยู่ไหน
กูไม่รู้
อีลี่อยู่ไหน
กูไม่รู้
แค่มึงตอบกูมา
กูไม่รู้
อีลี่อยู่ไหน
เจ๊ เจ๊ โอ๊ย เจ๊ เจ๊เป็นไร เจ๊มึงทำอะไรกับเจ๊
กูบอกแล้วใช่ไหมว่า เรื่องกู เรื่องกู
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ทำเหี้ยลงไป มึงทำเหี้ยลงไปฮะกูบอกแล้วใช่ไหม
นี่เยอะจริงๆนะมึงเนี่ย ค่อยๆคุยกันใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกัน
ไอ้สัส
อย่า
มึงมันไอ้หน้าเห มึงทำอะไรเหี้ยๆกับพี่กูอ่ะ แล้วมึงทำอะไรเหี้ยๆกับกู
คือ ท่านครับ ผมพลั้งมือวิสามัญผู้ต้องหาไปสองคนครับ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับคุณอา มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
ช่างเถอะ